เห็นวันนี้เราไปรับเขาด้วย
อ๋อใช่ครับ
ทำไมเราไปรับเขาอ่ะเขามีใบขับขี่แล้วนะ
อ๋อ
ไม่เขา
เออก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรก็เลยแบบหาที่ล้างรถก็เลยไปหาที่ล้างรถใกล้ๆบ้านแล้วกันเพื่อมารับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาด้วยกันเลย
อ่า
ใช่
ใช่
บ้านมันทางเดียวกันไปหรือคนละทาง
คนละทางเลยฮะ
แล้วไปทางบ้านเขาอะนะ
ใช่ไม่ก็คือผมมาถึงนี่ก่อนแล้วก็เลยไม่รู้ไปไหน
ใช่
อ่า
ก็เลยอยากล้างรถ
ใช่ก็เลยอยู่ๆอยากล้างรถ
แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งเลย
เขาแบบติดติดไง
ใช่
แล้วตอน
ติดติดเลย
<laughs> ก็ว่างเกินว่างว่างนะ
มีนไปรับปิง
มีไปรับจริง ไปรับ
มีเวลาปิงอ่ะ
อ่า
ใช่
ฮะ
ไปคือตอนแรกอะปิงปักโลไว้หน้าปากซอยนะเดี๋ยวแบบเออเดี๋ยวปิงเดินออกไป
อ่า อ่า
เออ
เปิดประตูมาถอยรถออกถอยรถมาอย่างเงี้ยแล้วจอดหน้าบ้านอะปิงงงเหมือนกัน
เออ
ปกติเขาไปรับแบบนี้บ่อยไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกปิงช็อกเลย
แต่ปกติไปไม่คือไม่ค่อยไปรับปกติแบบถ้าไปส่งอ่ะไปปกติอะไรเงี้ยครับผม
มันไม่ใช่ทางผ่านด้วยนะ
คือไม่รู้จะทำอะไร
เออ ก็คือตั้งใจไปรับ
ไป รับเขา
<laughs> ก็
ก็คือล้างรถเนี่ยก็คือข้ออ้าง
อ๋อไม่ไปล้างรถจริงๆไปล้างรถจริง
ไม่ล้างเลย
แล้วรู้ยังว่าข้างนอกฝนมันตก
ตอนนี้
ๆล้างรถเสร็จฝนตกเลย
เลยอ่ะเป็นบ่อยไหมเวลารถเสร็จฝนตกเลย
เออ
อ๋อ
เออมีคนในใจ
ไม่เพิ่งเป็น
งง
เพิ่งเป็นเหมือนกัน <laughs> อ๋อรถพี่เป็นเหรอ
เออแล้วเป็นไง เออแล้วเป็นไงบ้างเขามีใบขับขี่แล้วเขาดีใจมาก
เอามาอวดเลยเอามา
โอ้ดีใจมาก
เออ
อวด
ดีใจมาก
เออ skill การขับรถของเรายังไงบ้างปิง
เอา
อื้อหือไม่อยากจะพูด
ได้ ผมได้หมดอ่ะ
อ่า จริงไหมเนี่ย
ให้ ให้คนนี้พูดนะมีนพูดว่าปิงขับรถเป็นไง
ก็คือ วันก่อนเลยที่เราไปซ้อม
ดีๆนะดีๆนะดีๆนะ
ทำไมกลัวโดนยึดคืนเหรอ
<laughs> ไม่ก็คือมันจะมีทางให้กลับรถแต่น้องจะไม่กลับจะกลับตรงนั้นเลยก็คืออยากกลับก็คือกลับเลย
อ่า
มันไกลอ่ะมันไกลมันไกล
<laughs>
อ๋อมันไกล
มันไกล
ยากไหมกว่าจะได้ใบขับขี่ใบนี้มา
รอนานครับใช่รอนาน
รอขั้นตอนในการไปทำใบขับขี่
ใช่นานครับเพราะว่ามันต้องเก็บชั่วโมง
ต้องเข้าคิว
ใช่ใช่คนเยอะด้วยครับ
แล้ว skill การขับรถเราให้เรากี่คะแนนถ้าปิงให้ตัวเอง
ผมว่าผมขับดีมากจริงๆ ผมให้ตัวเองเต็ม10เลยไม่หัก
เออ มี
คือ
ได้นั่งยังมี
ฮะ
มินเคยนั่ง
ได้นั่ง
นั่งแล้วนั่งแล้ว
ดูทีมงานมองเลิกลากแล้วนะ
ถาม
มินนั่งบ่อย
นั่งแล้ว
ถามก่อนว่ากล้านั่งไหม
นะ
นั่งนั่งนั่งได้นั่งได้
นั่งบ่อยแล้วเรามีประกันเรียบร้อยพรบเรามีใช่ไหมมีน
นั่งได้นั่งได้ เอ้ยผมมีผมทำแล้วผมเลยนั่งได้
อ๋อ อ๋อพร้อมใช่ไหม
นั่ง
นั่งแล้ว
นั่งแล้วเป็นไงนั่งแล้วเป็นไง
นั่งแล้วก็เอ่อ
เออ
คือก็ feel เหมือน เด็กผู้ชายอะเนาะเด็กผู้ชายที่แบบขับรถแบบ
ฟาดนะ
ก็ขับน้องก็ไม่ได้ขับแย่ขนาดนั้น
แป๊บนึงแกดูหน้าเขาด้วยดูหน้าเขาหุ่น
โอ้ไม่ขับ
เออน้องขับดีน้องขับดีน้องขับดี
หน้าเขาดู เออ
คือพึ่งพาได้อยู่พึ่งพาได้อยู่
มาได้ถ้าให้ไปนั่ง
แต่แค่แบบว่าติดติดด้วยความติดติดหน่อยเวลาขับรถเฉย
มีเรามีแผนไหมว่าเออจะขับรถไปรับเขาที่บ้าน ปิงอ่ะ
ขับรถ
มีแผนจะขับรถไปรับมีที่บ้านไหม
มี มีเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวรอดู
ๆ
เดี๋ยวรอดูเลย
รอดู
<laughs> อุ้ยรอแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวรอดูเลย
รอแล้วนะ
เออ ก็คือต้อง save ไปตรงนี้เลย
ได้
เอออ่ะตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างของเรา
อ่ะปีเออ ได้ข่าวปีนี้จะมีซีรีส์สองเรื่องเลยใช่ไหม
อ่
เห็นพี่
เออ
า
ก้องบอกมาจะมีซีรีส์สองเรื่องเลย
ใช่แต่ว่า
คือแต่บอกรายละเอียดยังมากไม่ได้ครับผมเพราะแบบว่าคือกำลังจะเปิดกล้องเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ไม่เป็นไรพี่ก้องบอกมาแล้วเราพูดได้
มาพี่เบิร์ดพูดได้
อ๋อพี่ก้องบอกพูดได้เหรอ
ไม่อยู่ไม่ใช่เรา
พี่ก้องบอกพูดได้เหรอ
ไม่คือไม่คือจริงๆปีนี้ถ่ายแค่
พี่ก้องบอกพูดได้
ใช่แต่จริงๆพี่ก้อง spoil อยู่แต่รายละเอียดจริงๆแบบก็แบบ
คร่าวๆสองเรื่อง มันจะเป็นยังไง
รอติดตามรอติดตาม
ยังไงดีก็ต้องรอติดตามครับแต่จริงๆก็เป็น feel แบบ
ที่พี่ก้องบอกใช่ที่พี่ก้องบอก
ที่พี่ก้องบอกเลยครับประมาณนั้นเลย
ที่วาง schedule ไว้นี่คือสองเรื่องที่ถ่ายพร้อมกันหรือถ่ายทีละเรื่อง
โน่ครับถ่ายทีละเรื่อง
ที่ ทีละเรื่องครับทีละเรื่อง
ทีละเรื่อง สองเรื่องจะเกี่ยวข้องกันไหมหรือว่าคนละแบบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่า
ไม่น่าครับเพราะตอนนี้เหมือนรู้แบบว่าที่เรารู้มาเหมือน เหมือนบทที่รู้มาครับรู้แค่เรื่องเดียวอยู่ครับแต่
บทที่รู้มา เห็นบทมาเรื่องนึงแล้ว
ใช่แต่อีกเรื่องหนึ่งที่จะถ่ายหลังจากเรื่องนี้จบอะยังไม่รู้รายละเอียดว่าแบบ background ตัวละครเป็นยังไงเนื้อเรื่องเป็นยังไงครับผม
แสดงว่าปีนี้ก็จะได้ดูเรื่องเดียวเรื่องแรกก่อน
เรื่องแรกปีนี้จะ
ก็ถ้าถ่ายเร็วก็ได้ดูเร็ว
ได้ดูไหมเรื่องแรกเริ่มเปิดกล้องไหม
<laughs> ได้ดูป่ะปีนี้
ปีนี้ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน
อืม ปีนี้เรื่องแรกจะได้ดูไหม ซีรีส์
ปีนี้เรื่องแรกได้ดูสิ้นปี
อ๋อได้ดูประมาณสิ้นปี
สิ้นปี
เรา
ครับ
ถ้า
มีคิวเปิดกล้องยัง
มี
มีแล้วแต่เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
ฝากแฟน
ครับผมก็